เมิ่งจิงหงกล่าวอย่างลังเลว่าทว่าหากทุกคนซื้อเหมือนกันหมดแล้วมีแค่เราที่ไม่ได้ซื้อเช่นนั้นเราจะไม่พลาดโอกาสจนต้องเสียเวลาอีกปีหรอกหรือ หลิวจงเทียนขมวดคิ้วแล้วกล่าวว่าแต่อูปัวผู้นั้นเชื่อไม่ได้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วแถมตอนนี้ครอบครัวของเขายังยากจนข้นแค้นหากในมือมีข้อสอบจริงเขาไม่มีทางขายให้แค่คนเดียวหรือ2คนหรอกพอถึงตอนนั้นหากเจ้าหน้าที่ตรวจข้อสอบแล้วสังเกตเห็นความผิดปกตินี้มันไม่ใช่เรื่องตลกเลย พวกท่านหมายถึงอะไรที่ว่าไม่ใช่เรื่องตลกหลินเว่ยเว่ยเห็นว่าทั้ง5คนซุบซิบกันด้วยท่าทางลับๆล่อๆนางจึงยื่นหน้าไปฟังแล้วถามด้วยความสงสัย เปล่าเปล่าเลยเมิ่งจิงหงรีบส่ายหน้าพลางโบกมือปัดอย่างร้อนตัว หลินเว่ยเว่ยจึงใช้ทัพพีชี้ไปที่หลินจือเหยียนหลินจือเหยียนบอกข้ามาเดี๋ยวนี้ หลินจือเหยียนไม่กล้าขัดคำสั่งพี่รองจึงยอมเล่าเรื่องที่เมิ่งจิงหงต้องการซื้อข้อสอบให้หลินเว่ยเว่ยฟังอย่างละเอียดเมิ่งจิงหงพยายามขยิบตาให้เขาอยู่หลายหนแต่อีกฝ่ายดูจะไม่ใส่ใจเลยแม้แต่น้อย เปล่าข้าเปล่านะข้าไม่ได้จะซื้ออูปัวก็แค่มาเสนอขายให้ข้าไม่ใช่หรือข้าจึงมาเล่าเป็นเรื่องตลกให้ทุกคนฟังเมิ่งจิงหงยิ้มแห้ง หลินเว่ยเว่ยชี้ทัพพีไปที่เขาแล้วกล่าวว่าอูปัวเป็นคนเช่นไรเจ้าเล่ห์ลิ้นสองแฉกแค่ไหนทุกคนยังอยากซื้อข้อสอบจากเขาอีกหรือนั่นไม่ต่างจากการเอาอนาคตของตนมาล้อเล่นหากใครจะซื้อข้อสอบก็จงไปให้พ้นจากบ้านข้าเดี๋ยวนี้อย่าลากพวกเราไปเกี่ยวด้วยไปให้พ้นเลยข้าไม่ส่ง เมิ่งจิงหงยืนกรานจุดยืนของตนอย่างหนักแน่นข้าไม่คิดจะซื้อข้อสอบจริงๆเอาละตอนแรกที่ได้ยินข้ายอมรับว่าเกิดความสนใจอยู่เหมือนกัน แต่หลังจากนั้นไม่นานข้าก็ตระหนักได้ว่ามันเลวร้ายและอันตรายมากแค่ไหนข้าจึงรีบกลับใจไม่เช่นนั้นข้าคงไม่กลับมามือเปล่าแบบนี้หรอกเฮ้ออย่างไรข้าก็ไม่ใช่คนขาดแคลนเงิน500ตำลึงเสียหน่อย พอได้แล้วหลินเว่ยเว่ยเหลือบมองเขาอย่างไม่ใส่ใจก่อนจะพูดกับทุกคนว่าอาหารเช้าเสร็จแล้วมีเต้าหวยเค็มกับซาลาเปาทอดใครไม่กินเต้าหวยเค็มในครัวยังมีนมถั่วเหลืองให้กิน ในลานบ้านเช่ามีเครื่องบดหยาบเมื่อวานนางซื้อถั่วเหลืองกลับมาจึงนำมาบดทำนมถั่วเหลืองตั้งแต่เช้าตรู่แล้วนำไปต้มให้เดือดนมถั่วเหลืองรสชาติเข้มข้นกินพร้อมซาลาเปาทอดช่างเป็นมื้อเช้าที่เข้ากันยิ่งนัก นางนำถั่วเหลืองบดที่เหลือจากการทำนมถั่วมาเติมเกลือเล็กน้อยเพื่อต้มเต้าหวยเค็มสัก 2-3 ถ้วยและนำถั่วเหลืองบดที่เหลือจากทำเต้าหวยเค็มมากดเป็นเต้าหู้ นางตั้งใจว่าจะเก็บไว้ทำเต้าหู้ชุบไข่ทอดสำหรับมื้อกลางวัน หากยังเหลืออีกก็ค่อยนำไปทำเต้าหู้แช่แข็งเต้าหู้ทอดและเต้าหู้เหม็นไอหยาแค่คิดนางก็เริ่มน้ำลายสอแล้วสิ กระทั่งเวลาล่วงเลยมาถึงช่วงพลบค่ำเผิงเจียเหลียงที่เดินเตร่อยู่ด้านนอกเพราะไม่อยากกลับบ้านก็วิ่งเข้ามาในลานบ้านด้วยสีหน้าตื่นตระหนกพร้อมตะโกนว่าแย่แล้วทุกคนเกิดเรื่องงอแล้วในอำเภอมีบัณฑิตคนหนึ่งถูกเจ้าหน้าที่ทางการคุมตัวไปแล้วพูดกันนอว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องในการทุจริต ข้าได้ยินว่าเขาขายข้อสอบให้แก่เหล่าบัณฑิตไม่ใช่น้อยคนพวกนี้กำลังถูกไต่สวนเช่นเดียวกันและมีคนบอกด้วยว่าพวกเขาจะถูกตัดสินโทษฐานเข้าร่วมการทุจริตในครานี้ หลินจือเหยียนเผิงหยูเหยียนและคนอื่นต่างหันไปมองเมิ่งจิ่งหงเป็นตาเดียวเมิ่งจิ่งหงชะงักไปครู่หนึ่งสุดท้ายเขาก็ลูบหน้าอกตัวเองอย่างโล่งใจฟู่โชคดีเหลือเกินพวกเจ้ามองข้าทำไมข้าไม่ได้ซื้อข้อสอบเสียหน่อยหากข้าซื้อจริงก็จะยังสนุกกับการทำข้อสอบได้หรือพวกเจ้าคิดว่าข้าเป็นคนเช่นไร เช่นนั้นในเมื่อข้อสอบหลุดไปแล้วการสอบเซียนซื่อจะยังเปิดสอบตามปกติอยู่หรือไม่หลินจือเหยียนเอ่ยอย่างเป็นกังวล หลินเว่ยเว่ยเหลือบมองไปยังเจียงโม่หานแล้วกล่าวอย่างไม่แน่ใจคงไม่มีปัญหาหรอกกระมังการทดสอบที่สำคัญเช่นนี้พวกเขาจะไม่เตรียมข้อสอบสำรองไว้เชียวหรือ เจียงโม่หานแค่คลี่ยิ้มเบาบางแล้วกล่าวว่าไม่ต้องกังวลพรุ่งนี้พวกเจ้าเข้าร่วมการสอบอย่างสบายใจเถิดอย่าคิดมากทำสมาธิและตั้งใจทำข้อสอบให้ดีข้าเชื่อว่าพวกเจ้าสามารถสอบติดถงเซิงได้แน่นอนไม่มีปัญหาอะไรเด็ดขาด